ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงค่ำวันนี้ครับทุกคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วครับเมื่อช่วงบ่ายการแถลงข่าวของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับที่ประกาศผนึกกำลังกับสปอนเซอร์ใหม่อย่างทางด้านมิตซูบิชิแหละครับโดยสามทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับได้จับมือร่วมเป็นพันธมิตรรายใหม่กับทางด้านบริษัทมิตซูบิชิแบรนด์ผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศชั้นนำของโลกจากประเทศญี่ปุ่นในฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดก็ได้เซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรลูกหนังกับทางด้านอุระวะเรดไดมอนด์สโมสรชั้นนำในศึกเจลีกญี่ปุ่นซึ่งมีทางด้านมิตซูบิชิครับเป็นผู้สนับสนุนหลักโดยทั้งสองสโมสรครับก็มีเอกลักษณ์ที่ใกล้เคียงกันทั้งการใช้สีดำแดงเป็นสีหลักของประจำสโมสรรวมถึงความร่วมมือการต่อยอดในการสร้างนักเตะและพัฒนาสโมสรในด้านต่างๆไปพร้อมกันแหละครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับไฮไลท์หลักครับเป็นการเปิดตัวโลโก้ผู้สนับสนุนรายใหม่ของทางด้านมิตซูบิชิบนเสื้อแข่งสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดที่จะใช้ทำการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงก่อนที่ผู้บริหารครับก็จะมอบของที่ระลึกให้แก่กันโดยท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนครับและช่องทางออนไลน์ของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งมีแฟนบอลร่วมชมการถ่ายทอดสดงานแถลงข่าวเป็นจำนวนมากเช่นกันเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสอง นัดแรกของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับก็จะออกไปเยือนราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในวันที่ สิบสาม สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านเบนจามินเดวิสกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านกุนซือของออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับอย่างทางด้านคาร์โรบิสันได้ออกมายอมรับสาเหตุที่ปล่อยทางด้านเบนจามินเดวิสย้ายซบการท่าเรือ เอฟ ซี แหละครับโดยหลังจากที่ทางด้านเบนจามินเดวิสครับได้เปิดตัวเป็นผู้เล่นใหม่ของการท่าเรือ เอฟ ซี ไปเป็นที่เรียบร้อยครับเตรียมสู้ศึกในไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในรูปแบบการยืมตัวหนึ่งฤดูกาลแต่ล่าสุดกับทางด้านคาร์โรบิสันครับกุนซือของออกฟอร์ดยูไนเต็ดก็ได้ออกมายอมรับถึงการย้ายทีมของเบนจามินเดวิสในครั้งนี้แหละครับโดยได้ออกมายอมรับเลยครับว่าเจ้าเบนครับมีความสามารถมากและมีพรสวรรค์ด้านเทคนิคมากขอต้องการโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อโอกาสในการทีมทีมชาติไทยชุดใหญ่และนี่จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาครับเขามีความทะเยอทะยานในระดับทีมชาติได้หวังว่าโอกาสครั้งนี้ครับก็จะช่วยได้เช่นกันเลยครับและสำหรับทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ครับก็จะกลับมาลงสนามในศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดแรกโดยจะประเดิมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงครับช่องการถ่ายทอดสดต้องแจ้งในภายหลังอีกครั้งนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านโรนันไปเม่นกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ออกมายอมรับเลยครับว่าเชื่อว่าคุณภาพของช้างศึก ยู สิบเก้า ปีจะมีอย่างแน่นอนนะครับแม้จะเพิ่งติดทีมครั้งแรกก็ตามนะครับ อย่างไรก็ตามครับโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับทัพช้างศึก ยู สิบเก้า ปีครับได้เน้นการฟื้นฟูร่างกายรวมถึงการทบทวนเรื่องของเทคนิคต่างๆและวิธีการเล่นก่อนการฝึกซ้อมครับทางด้านโรนันเปรเมนครับเบ็กไซด์ของทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีได้ออกมายอมรับความรู้สึกเลยครับว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาติดทีมชาติไทยในชุดนี้ทุกคนครับให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีในการเข้ามาทีมชาติไทยครับและพรุ่งนี้เราต้องเจอกับมาเลเซียและเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมนี้เลยครับในส่วนของเป้าหมายของผมครับคือการได้ลงสนามให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เพื่อที่จะช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดนี่คือสิ่งสำคัญและหวังว่าผมจะช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จให้ได้ผมเชื่อเลยครับว่าเราจะสามารถทำได้ผมไม่ได้กังวลอะไรเป็นพิเศษครับผมเชื่อมั่นในตัวของผู้ร่วมทีมทุกคนและทุกคนก็เชื่อมั่นในตัวของผมและสุดท้ายครับก็ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจกับและติดตามพวกเราผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเราต้องการทุกคนและไปด้วยกันเลยครับและสำหรับศึกฟุตบอลทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีครับก็จะลงสนามในศึกของทางด้านไทยเนียนครับในวันที่ห้าสิงหาคมครับที่จะพบกับทางด้านมาเลเซียที่สนามของทางด้านบินเดืองรอการยืนยันการถ่ายทอดสดต้องรออีกครั้งเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สี่ครับเรามากันทางฝั่งของตลาดไทยลีกสองกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านคัสตอมยูไนเต็ดได้บรรลุสัญญายืมตัวทางด้านสิทธาบุญเล่าจากทัพสิงห์เจตาครับเพื่อเข้าสู่ครอบครัวสิงห์นายด่านเลยครับโดยสำหรับทางด้านสิทธาบุญเล่าครับกองกลางดาวรุ่งวัยสิบแปดปีรายนี้ครับเคยเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดในทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในรายการของทางด้าน สองพันยี่สิบสอง เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม อาเซียนครับรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียและล่าสุดครับเป็นตัวหลักในกับทีมชุด ยู สิบเก้า ปีในศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียที่ผ่านมาอีกด้วยแหละครับและในส่วนของผลงานระดับสโมสรครับเคยค้าแข่งกับอาทิเช่นพรามแบงคอกอัสสัมชัญยูไนเต็ดล่าสุดกับการท่าเรือ เอฟ ซี ก่อนที่จะตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพของทางด้านสิงห์นายด่านคัสตอมยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ด้วยสัญญายืมตัวแหละครับโดยสำหรับทางด้านคัสตอมยูไนเต็ดครับก็จะมีโปรแกรมประเดิมสนามในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดยการออกไปเยือนสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงค่ำวันนี้ครับเราขอมาปิดท้ายกันที่ทางด้านซาบาดอร์กันหน่อยครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีครับออกมายืนยันพร้อมให้โอกาสแข้งช้างศึก ยู สิบเก้า ทุกรายในศึกของทางด้านไทยเนียนครับแหละครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาครับเวลา สิบนาฬิกาครับณห้องประชุมของโรงแรมไดนันในนครโฮจิมินห์ครับประเทศเวียดนามโดยทางนี้ครับฝ่ายจัดการแข่งขันของทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามได้จัดงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลไทยเนียนครับ ยู สิบเก้า ปี สองพั พันยี่สิบสอง นะครับโดยในก็ตามครับการแถลงข่าวครั้งนี้ครับนำโดยเฮดโค้ชของทั้งสี่ชาติโดยทีมชาติไทยครับได้ส่งทางด้านซาบาดอร์บาริโลกาเซียเข้าร่วมการแถลงข่าวซึ่งภายในงานแถลงข่าวครับทางด้านซาบาดอร์ก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่าสำหรับการเตรียมทีมครั้งนี้เราก็มีการเปลี่ยนแปลงนักเตะประมาณเก้าคนและเราก็พร้อมที่ครับที่จะให้โอกาสทุกคนในการทดสอบตัวเองในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับซึ่งเป้าหมายหลักของเราครับคือการเตรียมทีมสำหรับศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งเหมือนกับทั้งสี่ทีมที่เข้าร่วมกันคือผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ทั้งหมดโดยทั้งนี้ครับเรามีการเปลี่ยนแปลงนักเตะจากชิงแชมป์อาเซียนหลายคนและรายการนี้ครับจะเป็นบททดสอบที่ดีของเราก่อนที่จะทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศโอมานและหวังว่าจะยกระดับทีมขึ้นมาให้ดีกว่าเดิมนะครับโดยสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีครับในศึกของทางด้านสีเศร้าไทเนียนครับก็มีดังนี้นะครับในวันที่ห้าสิงหาคมเวลา สิบหกนาฬิกาครับทีมชาติไทย จะพบกับทางด้านทีมชาติมาเลเซียใน ยู สิบเก้า ปีครับที่สนามของทางด้านบินเดืองในวันที่เจ็ดสิงหาคมครับเวลา สิบหกนาฬิกาครับทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีครับก็จะพบกับทีมชาติเมียนมาที่สนามเดิมครับก็คือสนามของทางด้านบินเดืองวันที่เก้าสิงหาคมครับนัดสุดท้ายครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีก็จะพบกับเจ้าภาพครับอย่างทางด้านทีมชาติเวียดนามที่สนามของทางด้านบินเดืองนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ